เกาเหลาจ้า อันนี้คือเกาเหลาไก่นะคะ กากเจียวพิเศษ สามสิบบาท แล้วก็ตีนไก่ตุ๋นจ้า มากินน้ำกันได้จ้า แกดูกาก แกดูกาก ความกาก โอ้ย ความกากหมู เดี๋ยวเอามาสดก่อน ก่อนปรุง ว่าสิปรุงบ่ เป่ากันมันฮ้อน อืม อืม ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
อืมจริงๆไม่ต้องปรุงเลยก็ได้
อืม อร่อย
เป็น feel แบบน้ำข้น
อืม
ไปดูสุก
วิธีกินเกาเหลาที่ถูกต้องนะคะ <chuckles> อืม อืม อืม
ไม่แข็ง
อืม
แต่ตัวไม่แข็งไม่
อืม
ไม่ใช่
ช่วยระบบย่อยอาหาร
อืมอืมเสื้อเขาดีมากเลยพัดลม
นะคะ เราก็จะเอาอันนี้ลงเงี้ยนะคะ อืม เป็นได้แซ่บบ่ อ๋อ อืม
อือหือกรอบแบบไม่มีอะไรกั้น
อืม
ไม่ถามด้วยว่าเป็น
กากเจียว อ๋อ ตีนไก่
แม่กินเส้นไปแล้วสามร้อยหกสิบวัน
อืม
ในชีวิตลูกที่กินแต่เส้นรับรองไม่ใช่แค่ดังในนี้โหนกระแสก็ดัง
อืม อืม
อืม
กินเบียร์กินเหล้า
อืม
อ๋อ
ไม่ได้กินเหล้า
ตีนไก่ดีมาก นี่คือไข่นกกระทา ไข่เต่า ไข่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็กล้วยทอดจ้า ร้านน่ะ ร้านอยู่ตรงนั้น กล่องบ่โฟกัสอีก
ถือกล้วยไปซื้อเลย
อ่า ร้านนั้นร้านนั้น
อืม
ดีมากจะบอกให้ ร้านนั้นน่ะมีบ้าบิ่นด้วยนะ จะบอกให้แต่บ้าบิ่นหมด ตั้งใจไปกินบ้าบิ่นเหรอ อืม
มาก
กล้วยทอด อืม ร้อน อร่อย อืม แก
ตัดพริก
หมดละ ไปละ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง สวัสดี